ทำไมเราต้องเอาตัวรอดก่อน เอาตัวเองให้รอดก่อนแล้วค่อยช่วยคนอื่น ทำไมเราไม่ช่วยคนอื่นก่อน นี่คือสิ่งที่เป็นดราม่า เอ่อ เคสเนี้ยนะคะ เอ่อ ครูจะไม่ลงไปในรายละเอียดนัก เพราะว่าอย่างที่บอกเป็นความลับส่วนตัว แต่ว่าเขา เขาผู้ชายคนนี้เป็นเดอะแบกของบ้าน ทั้ง โอ้ ข้างล่างข้างบนเป็นแซนด์วิชเลยนะคะ เอ่อ แบกทั้งตัวลูกภรรยา แล้วก็ตัวแม่ แล้วก็ตัวพี่น้อง คือมันเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัวแล้ว เขาก็มาปรึกษาครูเพราะว่าเขาไม่ไหวแล้ว ใช่ไหม ครูก็เลยเล่าให้เขาฟัง แล้วก็เขาก็เอาไปเล่าให้ เอ่อ ที่บ้านฟังว่าครูบอกว่าหน้ากากออกซิเจนตกลงมาผมต้องสวมให้ตัวเองก่อน มันก็เลยกลายเป็นดราม่าว่าคนที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากเขาเนี่ยจะรู้สึกว่า อ้าย อีนี่ครูคนนี้ทำไมมาสอนให้คนแบบ เอ่อ เห็นแก่ตัวเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่ บางทีเพราะว่าครูไม่ได้ไปเข้าทางเขานะ เขาเรียกนะ เขาก็เลยแบบ แบบมันพาน เหมือนฟังไม่ได้ศัพท์ไม่เข้าใจทั้งหมด เพราะฉะนั้นวันนี้ครูจะมาเคลียร์ประเด็นที่ว่าทำไมหลายๆคนที่ไปปรึกษาครูเนี่ย ครูมักจะ ครูใช้กับหลายๆคนมากๆเลยนะที่บอกว่าไอ้เรื่องหน้ากากออกซิเจนเนี่ย ครูไม่ได้หมายถึงความช่วยเหลือเรื่องเงินทองอย่างเดียวนะ ความช่วยเหลือเรื่อง เรื่องอื่นด้วย บางคนน่ะ เอ่อ เป็นฟองน้ำนะคะ เอ่อ ดูดรับฟังเรื่องของคนอื่น ตัวเองเป็น เอมแพธ ฟังคนนั้น ฟังคนนี้ ฟังแล้ว อ่า อยากจะช่วยเหลือคนนั้น อยากจะช่วยเหลือตัวเองคนนี้ แต่ว่าตัวเองเนี่ย จิตใจตัวเองเนี่ย ยังไม่มั่นคง ยังไม่เข้มแข็ง ช่วยเหลือใครไม่ได้ ถ้าเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ถ้าเขาก็ดูด ดูดพลังลบๆๆมา สุดท้ายเขาก็จิตตก เพราะว่าตัวเขายังไม่ strong ไม่แข็งแรงพอ เหมือนกันค่ะ คุณเคยสังเกตไหม บางคนเนี่ยตัวเองก็ไม่ได้จะ อ่า ไม่ได้มั่นคงมากนักนะคะ เหมือนเตี้ยอุ้มค่อมอะ ตัวเองก็ไม่ได้มั่นคงมากนักในเรื่องของการเงินสมมตินะ แต่ต้องไปช่วยแม่ ต้องไปช่วยน้อง ต้องไปช่วยคนนั้น ต้องไปช่วยคนนี้ ช่วย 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 สุดท้าย ไอ้ที่เขาพูดกันว่า เอ็นดูเขา เอ็นเราขาดนั่นแหละ คล้ายๆอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ดู เอ่อ กำลังของเรา หรืออาจจะดูกำลังของเรา แต่เราดูอย่างไม่รอบคอบมาก แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องช่วยคนโน้น ช่วยคนนี้ เพื่อให้ ส่วนใหญ่นะ เพื่อให้เป็นที่รัก เราอยากให้เขารัก เราอยากให้เขาอย่างเงี้ย แล้วเราลืมไปว่าสุดท้ายแล้วตอนหลังถ้าเราไม่รอดเนี่ย เราก็จะไม่มีใครรักเหมือนกันนะคะ อ่ะ อะไรคือหน้ากากออกซิเจนนะบางคน คือเวลาที่เราไปขึ้นเครื่องนะคะ แอร์โฮสเตสเนี่ยทุกทั่วโลกเลยนะ เขาก็จะมีการสอนว่าเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นบนเครื่องเนี่ย มันจะมีไอ้เจ้าหน้ากากออกซิเจนเนี่ยตกลงมานะคะ ให้ผู้โดยสารทุกคนคว้าหน้ากากตัวนี้สวมให้ตัวเองก่อนเสมอค่ะ เป็นเรื่องที่เขาย้ำมาก ย้ำมาโดยตลอดว่าสวมตัวเองก่อนเสมอ แม้ว่าลูกคุณจะนั่งข้างๆ ต่อให้ลูกคุณแล้วคุณรักลูกมากแล้ว คุณจะสวมให้ลูกก่อนยังไม่ได้เลย คุณต้องสวมให้ตัวเองก่อน เพราะอะไร เพราะถ้าคุณไม่รอดลูกคุณรอดแล้วยังไงล่ะ แล้ว แล้วลูกคุณเอาตัวรอดใน ในเครื่อง คือแบบนี้ค่ะ สาเหตุที่เขา เอ่อ ต้อง ต้อง ต้องสอนแบบนี้ เพราะว่าบางทีเรามีความตกใจใช่ไหม ความรีเฟล็กซ์ ความสัญชาตญาณแม่ สัญชาตญาณพ่อแม่ คนรักเนี่ย เราก็สมมติ มันฉุกเฉิน emergency หน้ากากตกลงมา แล้วสัญชาตญาณแม่ อุ๊ย ฉันจะสวมให้ลูก ลูก ลูกก็ร้อง เอ่อ กรี๊ด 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 อ่ะ พ่อก็จะสวมให้ คนนั้นก็สวมให้คนนี้ ตกลงแล้วไง จริงๆมันต้องมี prior เอ่อ มี มีจุดที่สำคัญที่สุดคือต้องสวมให้ตัวเองก่อน เพราะว่าพอสวมให้ตัวเองเนี่ยคุณได้รับออกซิเจน คุณไม่ได้ คุณไม่ได้สลบเหมือดเนี่ย พอคุณไม่ได้สลบเหมือดใช่ไหม คุณก็สามารถที่จะไปสวมให้ลูก ไปสวมให้คนอื่น ไปสวมให้คนแก่ สวมให้คนที่คุณคิดว่า เอ้ย เขา เขาสวมไม่เป็น เขาสวมไม่ได้ คือก่อน เขาอาจจะสวมไม่เป็นเนี่ย คุณก็ คุณสวมให้ตัวเองก่อน เพื่อให้คุณมีสติ เพื่อให้สมองคุณเนี่ย เอ่อ ออกซิเจน คุณ คุณโอเค ฉันรอดแล้ว พอฉันสวมปุ๊บ เอ้ย ฉันรอดแล้ว แล้วฉันก็สวมให้ลูก สวมให้ เอ่อ คนแก่ คุณแม่อะไรที่ไปด้วย เราต้องสวมให้ตัวเองก่อนเสมอ ถามว่านี่เป็นเรื่องเห็นแก่ตัวไหม ไม่ใช่ค่ะ ครูจะมองว่าเรื่องนี้จะเห็นแก่ตัวก็ต่อเมื่อคุณครูบอกคุณว่าคุณสวมให้ตัวเองแล้วคนอื่นช่างไม่ช่างมันไม่ต้องไปสน เออ ฉันสวมให้ตัวฉันเอาตัวรอดคนเดียวคนอื่นเป็นยังไงไม่รู้ มันไม่ใช่อย่างนั้นไงนะ ฟังให้ได้ศัพท์นะคะ เราสวมให้ตัวเอง เราก็จะ เอ่อ เข้มแข็ง เราก็จะมีออกซิเจน เราก็จะมีสติ เราก็จะช่วยคนนั้นคนนี้ ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวเราสลบเหมือด เราช่วยใครได้ไหม ไม่ได้ เผลอๆตายหมู่ด้วย แทนที่จะรีบสวมให้ตัวเอง เอาคนนั้นก็จะสวมให้คนนู้นคนนี้แย่งกันชุลมุนตายหมู่อีกต่างหาก นี่คือเหตุผลที่เขาถึงได้มีทฤษฎีว่าหน้ากากออกซิเจนตกลงมาต้องสวมให้ตัวเองก่อน แล้วทีนี้ที่ครูเอามาแนะนำหลายๆคนที่เขามาปรึกษาเนี่ยนะคะ ว่าเขาแบกไม่ไหวแล้ว เจอโน่นเจอครูก็เลยบอกว่าฟังนะ หน้ากากออกซิเจนตกลงมาคุณต้องสวมให้ตัวเองก่อน ครูไม่ได้หมายความว่าต่อไปนี้เลิกช่วยใคร ต่อไปนี้เลิก support ใคร เลิกที่จะเอาใครมาแบกไม่ใช่ แต่ครูกำลังจะบอกว่าคุณน่ะจัดการกับชีวิตตัวเองให้ได้ก่อน เข้มแข็งให้ได้ก่อน คุณต้องอ่าอะไรที่มันเป็นอ่าการเอาตัวรอดอะครูหมายถึงทางด้านจิตวิญญาณด้วย อืม บางคนน่ะช่วยคนนั้นห่วงคนนี้ห่วงคนโน้น อู้คนนั้นก็น่าสงสาร ไอ้น้องคนเล็กก็น่าสงสาร อ่ะสะใภ้ก็น่าสงสาร คนนู้นก็น่าสงสาร บางบางคนมีมีบางคนเป็น center ของบ้านฟัง แล้วก็สงสารคนนู้น สุดท้ายเธอจิตตกเลยเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ เพราะว่าเธอ แล้วเธอต้องมาดีลกับปัญหา แล้วเธอก็แบบปวดหัวไปหมดเลย แล้วเธอก็ช่วยอะไรใครไม่ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะเธอไม่ได้ไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะช่วยคนอื่นได้ เหมือนบางคนมีเงินเก็บอยู่เท่านี้อ่าซึ่งเขาควรจะ save เอาไว้สำหรับตัวเขาเองเพื่อไม่ให้ตัวเขาเดือดร้อนสำหรับตัวเขาเองนะ แต่ถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือเขาอ่าเขาอาจจะให้ความช่วยเหลือยังไงก็ได้ แต่ไม่ใช่การเอาหน้ากากออกซิเจนของตัวเองไปให้คนอื่น เออ อาจจะแนะนำอย่างหลายๆคนมาปรึกษาเงี้ยบอกเออไม่มีเงินใช้หนี้อ่ะสมมติอ่ะเคสของคุณไม่มีเงินใช้หนี้เอ่อสามีทิ้งไปไปมีเมียน้อยไปมีกิ๊กไปมีเอ่อตัวเองกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่มีแทนที่ครูเนี่ยถ้าเกิดครูเป็นคนที่แบบอ่ะงั้นงั้นแกเอาหน้ากากออกซิเจนไปไหมเฮ้ยครูมีเงินเก็บอยู่เท่านี้เดี๋ยวครูโอนเงินให้มันไม่ใช่ไงเพราะครูก็จะตายทีหลังไงเข้าใจไหมแต่สิ่งที่ครูสามารถช่วยเหลือคนได้ส่วนใหญ่ครูก็จะถามเขาหาจุดแข็งจุดอ่อนครูจะให้เขาแก้ปมไล่ลงมาแล้วก็หาจุดแข็งของเขาว่าโอเคยูมีจุดแข็งตรงนี้นะอืม เพื่อที่จะให้เขาเอาไปทำอาชีพ อ่า สมมติคนเนี้ย เฮ้ย เขาไม่เก่งทางด้านการขาย เขาเป็นคนที่อาย เขาไม่ชอบคน แต่เขาไม่ชอบการขายนะ เออ ไม่ชอบคน งั้น แล้วเธอทำอะไรได้บ้างอะ เออ หนูเย็บปักถักร้อยได้ เออ ทำอาหารเป็นน่ะ หนูทำอาหารเก่ง สมัยก่อนหนูเรียนคหกรรม หนูสามารถว่า เฮ้ย เหรอ เนี่ย ครูก็จะซักแล้วซักเขา แล้วเขาก็จะบอกว่า เออ เนี่ยตอนเด็กๆนะที่บ้านบอกว่า หนูอะทำไอ้นี่อร่อยมากเลย ไอ้นี่ตัวเนี้ยเขาก็อะไรปูจ๋าเนี่ย เขาทำปูจ๋าอร่อยมากนะ อืม ครูก็เลยบอกว่า ถ้างั้นก็ทำธุรกิจ แต่หนูไม่มีทุนนะคะครู บอกว่ามันก็หนูบอกแล้วว่าสะ ไม่ เวลาที่เราเนี่ยตั้งธงไว้แล้วว่าเราทำไม่ได้เนี่ย ยังไงเราจะ เราจะเห็นแต่อุปสรรค เราจะไม่คิดจะทำ มันไม่มีเงินเช่าร้านด้วย มันไม่เช่า เขา คุณไม่เห็นหรอทุกวันนี้บางคนเขาไม่มีร้านค่ะ เขาไม่มีร้าน เขามี เขา คุณถ่ายรูปเก่งๆ คุณทำปูจ๋าเป็น แล้วคุณทำปูจ๋าอร่อย อ่ะ อันนี้เมนูอะไรก็ได้ที่คุณทำเป็น คุณทำอร่อยนะ คุณถ่ายรูปเป็น คุณไปเรียนรู้เรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ เอ้ย มันจะต้องเปิดไอ้ช่องนั้นช่องนี้ แพลตฟอร์มนั้น แพลตฟอร์มนี้ทำยังไง คุณจะต้องเขียนคอนเทนต์ คุณจะต้องเอาหน้ามาออก ครูก็จะสอนว่าคุณต้องทำยังไงก็ได้ แต่ไม่ใช่ครูเอาเงินครูไปให้คุณไง เข้าใจไหม คือครูช่วยคุณได้ สมมติครูเป็นคน เป็นคนในครอบครัวนะ เฮ้ย แกไปเรียนเรื่องนี้สิ การตลาดออนไลน์ ค่าเรียนเท่านี้เท่านี้ ครูก็ออกค่าเรียนให้เขา เออ มันเหมือนเราสอนคนตกปลาให้เขาไปเอาตัวรอดได้ อ่ะ แล้วเองก็ไปทำผลิตภัณฑ์ของเองนะ อ่ะ ถ้าเองมีทุนมีความสามารถ ใช่ป่ะ อ่ะ แล้วบางคนมาปรึกษาครู เออ แต่หนูไม่มีทุน เออ หนูไม่มีทุนด้วย และไม่มีความสามารถ หนูทำอาหารไม่เป็น ทำอะไรไม่เป็นเลย แต่หนู หนูคุยเก่ง เออ หนูเป็นคนแบบเจาะแจ๊ะ เออ หนูแบบ หนูดูดวงได้ ครูก็จะสอน อ่ะ คุณเอาไปทำอาชีพนี้นี้ ครู แต่ครูจะดูว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรด้วย แล้วบางคนไม่มีทุนจริงๆ แล้วต้องการใช้เงินเยอะๆจริงๆ ครูก็จะไป เอ่อ ด้วยความที่ครูเนี่ยก็คือ จริงๆครูพาผู้พานักเรียนพาคนที่มาปรึกษาไปสอบก่อน แล้วครูก็เลยไปสอบ สอบกับเขาด้วยนะคะ เอ่อ จน จนกระทั่งครูก็เข้ามากระโดดในวงการนี้ก็คือวงการประกันวินาศภัย เอ่อ ช่วงนี้น้ำท่วมบ่อยจะตาย เดี๋ยวก็จังหวัดนั้นจังหวัดนี้น้ำท่วมนะคะ หลายคนไม่รู้ว่าประกันวินาศ อ่า ไม่ใช่ ประกันอัคคีภัยเนี่ย เวลาได้ยินคำว่าอัคคีภัยเราจะนึกถึงอะไรแล้ว นึกถึงไฟไหม้ เออ ไฟไหม้บ้าน ไฟไหม้บ้าน เออ ประกันไฟไหม้ แต่จริงๆแล้วในประกันอัคคีภัยรวมน้ำท่วมด้วยค่ะ เวลาน้ำท่วมมีที่ลงที่เลน เอ่อ เลอะเทอะ น้ำลงข้าวของเสียหายเนี่ย คนที่ทำประกันตัวนี้สามารถที่จะเบิก เอ่อ เคลมนะคะ ค่าใช้จ่ายในการ แต่ต้องมันต้องเกิดจากน้ำท่วมนะ เออ ไม่ใช่แบบไปเคลมมั่วๆ เขาก็ไม่ให้คุณมั่วๆ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมี เอ่อ ขั้นตอนเราก็จะไปสอน เอ่อ คนที่เขาซื้อไปนะว่า เวลาน้ำท่วม น้ำท่วมครึ่งเสาครึ่งบ้าน ถึง ถึงตรงนี้ให้คุณถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้วมีหลักฐานเก็บหลักฐานว่าไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ย ไอ้รอย ไอ้ ไอ้ความเสียหายเหล่านี้เกิดจากน้ำท่วมจริงๆ ตรงนี้คุณสามารถเอาไปเคลมประกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เออ ครูก็เลยบอก อ้าว แล้วทำไม ทำไมครูเล่าเรื่องนี้ให้หนูฟัง อ่ะ ครูก็บอกว่า ก็เธอจะได้ไปขายประกันตัวนี้ไง เออ มัน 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 มันแล้วแต่คนชอบบางคนชอบขายประกันสุขภาพประกันชีวิต แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบ เนี่ยน้ำกำลังท่วมช่วงแผ่นดินไหวขายดีมากนะ ไอ้ตัวประกัน ไอ้ อัคคีภัยเนี่ย มันรวมแผ่นดินไหว มันรวม อ่า ลมพายุ อ่า ตรงต่างจังหวัดเนี่ย ลมพายุมาพัดบ้านกระเจิง บ้านปลิว ไอ้หลังคาปลิวไปเลยเนี่ย สามารถที่จะเคลมประกันได้ด้วย ในวงเงินที่เรา อ่า ตั้งไว้ไม่ใช่แบบเคลมได้ไม่จำกัดนะ มันก็ในวงเงินที่เราตั้งไว้ ทีนี้พอเรารู้เสร็จปั๊บ เฮ้ย มันมีสินค้าตัวนี้ด้วยเหรอ แล้วลงทุนไหม ไม่ได้ลงทุน คุณไม่ต้องลงทุนอะไร คุณเป็นเอเจนต์ เขาเรียกว่าเป็น เอ่อ ไปเป็นนายหน้า ใช่ไหม พอคุณจะไปทำตรงนี้ คุณจะต้องไปสอบใบอนุญาต อืม เขาเรียกโบรกเกอร์ เออ คุณ คือมันมีหลายอย่าง มันมีตัวแทนกับนายหน้า อ่า ตัวแทนเนี่ยหมายความว่าไงนะ อันนี้ครูก็แนะนำสอนให้เขาทำมาหากิน ตัวแทนหมายความว่าสมมติตัวแทนบริษัทประกันใช่ไหม ตัวแทนคือเขาเป็นตัวแทนของบริษัทนั้น เขาทำได้อันเดียว เจ้านี้เจ้าเดียวขายให้เจ้า อ่า สม- สมมตินะ วิริยะก็ขายได้แต่วิริยะ กรุงเทพประกันภัยก็ขายแต่กรุงเทพประกันภัย อ่า ค่ายนี้ค่ายนี้ ถ้าเป็นตัวแทนคุณต้องเป็น เป็นคนของเขาใช่ป่ะ แต่สิ่งที่ครูอ่ะทำอยู่แล้วครูก็แนะนำให้หลายๆคนทำแล้วก็เอาตัวรอดได้ เขาไม่ใช่ตัวแทนเขาเรียกว่านายหน้าที่เรียกว่าโบรกเกอร์เนี่ยนะคะ จะสามารถขายของค่ายไหนก็ได้ เออ คุณจะขายของวิริยะก็ได้ คุณจะขายของกรุงเทพประกันภัยก็ได้ คุณจะขายของเจ้านั้นเจ้านี้นะ มันมีบริษัทเยอะแยะไปหมดเลย คุณสามารถเล่นได้หมด เพียงแต่ว่าคุณจะต้องลงแรง ลงแรงอะไร ลงแรงสอบใบ อนุญาต ตัวแทน ซึ่งคุณจะมีข้อสอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อ คุณต้องไปเรียน เนี่ย เนี่ยครูก็ติวให้หลายๆคนเรียนเรียน เรียน คุณต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนไง แล้วพอคุณเรียนได้ คุณได้เงิน พอคุณได้เงิน คุณหาเงินเป็นแล้วนี่ เออ มันจะ มัน มันทุกอย่างในโลกไม่มีฟรีหรอก คุณต้องไปสอบแล้ว คุณ คุณต้องเสียค่าสอบ ค่าสอบ ค่าอบรม แล้วก็ หลักก็ไม่เกิน สองพัน ไม่เกิน สองพัน ประมาณ สองสามพัน เต็มที่ แล้วพอคุณได้ license ตัวนี้นะ นะ เพราะว่าถ้าคุณไม่มี license ไปขายมันผิดกฎหมาย มันขายไม่ได้ เพราะคุณมีตรงนี้คุณสามารถไปขายประกัน ไฟไหม้ ที่ว่าเนี่ยประกันอัคคีภัยเนี่ย คือไปคุ้มครอง อุ๊ย ช่วงนี้น้ำกำลังท่วม หรือแผ่นดินไหวขายดีมาก คุณก็ไปเสนอขาย ตรงนี้มันทำให้คุณมีรายได้เป็นของตัวเอง พอคุณมีรายได้ของตัวเองเนี่ย คุณมีเงินแล้วเนี่ย คุณถึงจะไปช่วยคนอื่นได้ นึกออกไหม คุณต้องช่วยตัวเองให้ได้ก่อน ไม่งั้นพอคุณไปเอาเงินให้คนอื่นเขายืมแล้วคุณไม่หาเพิ่มนะ เพราะเวลาคุณจะเดือดร้อน คุณจะเอาเงินตัวนี้คืนมา คุณก็บางคนเวลาจะทวงหนี้ที่เจ้า เอ่อ ลูกหนี้ยืมไป มองหน้าเขาไม่ติดไม่กล้าทวงก็มี บางคนนะเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นสะพานอะ สมมติคนมายืมเงินครู แล้วครูไม่มีให้ ครูก็เลยบอกให้คนนี้ เฮ้ย คนนี้ บอกให้คนนี้มาช่วยคนนี้ สุดท้ายมันอีลุงตุงนางไปหมด เพราะว่าแต่ละคนไม่มีเงิน ไม่มีเงินแต่อยากจะช่วยเขา เขาบอกว่า เออ อีกสามเดือนมาคืน อีกหกเดือนมาคืน มีอย่างเงี้ยเจอเยอะมากเลยนะ แล้วเราก็เอาเงินของเราเนี่ย ที่มันควรจะเป็นค่าเทอมลูก มันควรจะเป็นค่างวดบ้าน มันจะ แต่ว่า เอ้ย น้อง เอ่อ ญาติเนี่ยบอกว่า เดี๋ยวก็มาคืนแล้ว แต่พอถึงเวลาจริงๆ เขาเงียบไปเลย เขาไม่พูดเลย เขาทำหน้ามึนเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ ไม่ใช่หน้ามึนหรอก เขาไม่ ไม่มี ไม่มีความสามารถในการมาคืน อ้าว ทีนี้ก็ซารวยเลย เพราะว่าเราเอาหน้ากากให้เขาไปแล้วไง นึกออกไหม เราเอาหน้ากากออกซิเจนที่เราสวมอยู่ให้เขาไปแล้ว แล้วพอถึงเวลาตัวเองหมดออกซิเจน อ้าว ทำไงดี โรงเรียนก็บอกว่าลูกคุณจะหมดสิทธิสอบแล้วนะ เพราะคุณไม่เอาเงินค่าสอบ ไอ้นี่เราก็ไปทวงกับเขา ก็มองหน้ากันไม่ติด เขาก็ว่า อ้าว ทำไมมาทวงก็ฉันไม่มีเธอจะมา นี่ไงเขาเรียกว่าการที่เราเอาหน้ากากของตัวเองเนี่ยไปให้คนอื่น โดยที่เราอะมีออกซิเจน เราไม่มีถังออกซิเจนสำรอง เพราะฉะนั้นการช่วยเนี่ยมีได้สองแบบนะคะ คุณสามารถ support ความรู้สึกเขาได้ คุณอาจจะให้กำลังใจเขาให้เขามีเรี่ยวมีแรงมีพลัง แต่คุณต้องไม่เอาพลังของคุณไปให้เขา ไม่เอาเงินเก็บอะไรไปให้เขา หรือถ้าคุณเป็นคนที่เดือดร้อนเสียเองเนี่ย คุณอย่าไปดูดพลังจากคนอื่น บางทีการที่เราจะไป เอ่อ รบกวนคนอื่นเนี่ย บางคนเขาช่วยเรา เวลาคนเดือดร้อนบางคนเขาช่วยเรา บางคนเขาช่วยแค่ชั่วคราวเพื่อที่จะให้เรานั้นสามารถซื้อเวลา เอ่อ อีกเดือน สองเดือน สามเดือนให้เรามีเงิน เอ่อ ไป ไปตั้งหลักไปหางานทำไปอะไรแล้วค่อยเอาเงินมาใช้ เขาไม่ได้ ไม่ ไม่มีใครมีหน้าที่มาช่วยเราตลอด หรือ และเราเองก็ไม่ได้มีหน้าที่จะไปช่วยใครตลอดด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยตัวเองให้ได้ก่อน ถ้าปัญหามันอยู่ตรงไหน เข้มแข็งให้ได้ก่อน ถ้าเป็นเรื่องของจิตใจอย่าเพิ่งไป support ใครตัวเองจะเป็นซึมเศร้าอยู่แล้ว จัดการกับเอ่อ อารมณ์ของตัวเอง จัดการกับความรู้สึกของตัวเองก่อน หรือถ้ามีปัญหาเรื่องเงินนะ อย่า ถ้าใครมายืมแล้วเราไม่มีให้ยืม แล้วเราเอาของเราไปเราก็เดือดร้อน หรือถ้าเป็นตัวเราเองที่มีปัญหาเนี่ย เราต้องจัดการให้ถูกจุดนะ ไปดูว่า เออ เราหารายได้ได้จากไหนบ้าง อย่างที่ครูบอกอะ งานเยอะแยะ ถ้าชอบงานขายก็ขาย ไม่ชอบงานขายก็ผลิต ไม่ชอบงานผลิตก็ทำแบบบางคนอยู่กราฟิกอยู่เบื้องหลังรับตัดต่อวิดีโอ มี มันมีอาชีพมากมาย เราต้องใช้สติ ใช้ อ่า เขาเรียกว่าสติและปัญญาเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นในเวลาที่เรารู้สึกว้าวุ่นสับสน นึกออกไหม บางทีเราแบบ เฮ้ย ชักหน้าไม่ถึงหลังไปยืมคนนู้นคนนี้มาหมดแล้วเราก็เครียดไปหมดแล้วสภาพจิตใจเราย่ำแย่ แล้วไปฟังปัญหาของคนนู้นคนนี้อีกตัวเองยังเอาไม่รอดเลย นี่คือเหตุผลที่ครูบอกว่าทำไมเราต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน เพราะเมื่อไหร่ที่เราเอาตัวรอดเสร็จเราก็ดึงคนอื่นมาได้ใช่ไหม บางคนเขาไปเอาตัวรอดเสร็จปั๊บเขาก็ชวนคนนู้นคนนี้มาทำในสิ่งที่เออช่วยกัน ไปสร้างกลุ่มแม่บ้านทำขนมขายหรืออย่างเงี้ยมาสร้างกลุ่ม เอ่อ วินาศภัยทุกอย่างสามารถทำได้ถ้าเรามี mindset ที่ดี ถ้าเรามีสภาพจิตใจที่เข้มแข็ง ถ้ามัวไปแบกคนนั้นคนนี้กลัวคนนั้นคิดอย่างนั้นกลัวคนจิตใจเราอ่อนแอเราเท่ากับเราถอดออกซิเจนออกไปเองนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรักษาสภาพจิตใจของตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ ถึงจะไปช่วยหรือว่าไป เอ่อ ดูแลคนอื่น เวลาในคลิปหมดอีกแล้ว เอาเป็นว่าถ้าใครต้องการปรึกษาครูนะคะ ค่อยแอดไลน์จองเวลามาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 ค่ะ